ก็โอเคครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเช่นเคยนะคลิปนี้เราอยู่กับเกม Nikke กันต่อนะครับผมกับในเรื่องในด่านหน้าของเรานะครับ กับชื่อตอนว่าของเล่นใหม่นะครับผมก็ มันจะเป็นไงก็ไปดูกันเลยดีกว่านะครับก่อนจะไปดูก็ฝากกดติดตามให้ผมหน่อยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจ ให้ผมในการทำคลิปต่อไปเรื่อยๆนะ โอเคมันจะเป็นไงก็ไปดูกันเลยดีกว่าครับก็สถานที่ก็คือเทพธิดาแห่งชัยชนะนะครับผม โอเคไปดูกันเลย อืม ฮ่า พี่กินนั้นเหยียดแขนออกไป ชอบอากาศแบบนี้จัง เล่นในวันที่อากาศดีๆแบบนี้แหละนี่แหละสุดยอดเลย นี่แต่เราให้อากาศแล้วสภาพอากาศเลวร้ายน่ะแต่ฉันก็ยังชอบแต่เธอก็ยังเอาชอบออกมาเดินเล่นนี่นะ มันก็จริงนะแต่ว่า ฟ้าฝนเป็นใจแบบนี้น่ะมันดีกว่ากันเยอะเลยนี่นะ อ้าวว่าไงคะผู้จัดการย้อนกลับไปนานเลยนะ ย้อนกลับไปที่สองคนนี้อยู่ร่างเดิมเนอะแล้วก็ปิกิตเหรอ อ้าวว่าไงทั้งสองคน หวัดดีนะ อากาศดีขนาดนี้น่ะเราเลยเอามาเดินเล่นกันนะ แล้วเราสองคนล่ะมาทำอะไรกัน ก็เดินเตะๆไปทั่วเรื่อยเปื่อยนะคะ เนี่ยตรงที่ฉันลืมเอาของมาสองสามอย่างน่ะ ก็เลยเซ็งๆนิดหน่อยน่ะ ขอโทษนะ ฉันน่าจะใส่ใจให้กว่านี้แล้วก็เตรียมตัวให้เรียบร้อยล่วงหน้าแท้ๆมาแล้ว ที่เราพลาดกันน่ะเพราะว่าฉันบอกว่าอยากลองเส้นทางใหม่นะสิ ลืมอะไรมาเหรอ ก็พวกของจะเป็นพื้นๆน่ะ สายจูง อะไรทำนองนั้นน่ะนะสายจูงเหรอ แปลกๆแล้วนะใช่เลย ก่อนจะไปเดินเล่นน่ะ ก็ต้องเตรียมของให้พร้อมก่อนนะ สายจูงน่ะอย่างที่เธอว่าเลย มันจูงคนละอย่างกันนะครับผม เธอจะจูงหมาจูงแมวจูงสัตว์เลี้ยงใช่ไหมแต่ <laughs> ไอ้คุณไม่ใช่นะผม ขนมไว้กินตอนหิว บอลไว้โยนเล่นให้มาคาบมานะ เธอพูดถูกแฮะ เราเรื่องขนมกันของเล่นไปสักทีเลย ไม่ทันได้นึกถึงเลยซ้ำ เราเคยได้ถึงเรื่องนี้นี่แหละ แย่แล้ว ใช่มันแปลกใหม่สำหรับเราเลยนะ เดินกันเดินคนละเส้นทางน่ะแต่ก็ต้องเตรียมของให้ต่างออกไป เรานึกไปถึงจริงนะ เดี๋ยวนี้ไปช้อปปิ้งกันไหม ไปไปไป ฉันอยากลองอะไรใหม่ๆดูนะ ฉันจะซื้อขนมอะไรขนมเยอะๆแล้วก็ของเล่นด้วย เอาสิไปดูกันดีกว่านะว่ามีอะไรขายบ้างนะ อืม เอาละ เราต้องไปช้อปปิ้งสักหน่อยแล้วนะ ขอให้พวกเธอสองคนนะสนุกกันนะ พอเดินก็ด้วยนะ จูนี่กับเมลานั้นจากไปอย่างตื่นเต้น ไม่น่าเลยนะว้าว ดูดูดูสุดกันสุดๆเลยนะ สองคนนั้นต้องชอบสัตว์เลี้ยงมากแน่ๆเลย ก็เข้าใจอย่างนี้ก็ดีแล้วดู ฉันมั่นใจได้ละ ก็คงอย่างนั้นมั้ง นายคิดว่าจะซื้อให้หมาหรือแมวล่ะ เห็นว่าจะไปเล่นนี่นะ แกก็ต้องเป็นหมาแล้วนะ ไม่รู้เหมือนกันอะ <laughs> แล้วฉันก็คงไม่อยากรู้ด้วย ได้ยินว่าบิ๊กไม่ใช่ที่ไหนเข้มงวดกับ Nikke ของตัวเองน่าดู ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าจะเลี้ยงสัตว์ได้นะ ฉันนี่ไม่รู้อะไรเลยจริงๆนะ ฉันว่าสองคนนั้นน่ะไม่ได้มีสัตว์เลี้ยงหรอกนะ อืม งั้นจะซื้อของมันนั้นไปทำอะไรล่ะ เออ ฉันว่าเธออย่าสงสัยมากไปกว่านี้จะดีกว่านะ เอ๊ะ ชักเริ่มแปลกแล้วนะ ไปเล่นกันต่อเถอะนะ ดื่มด่ำกับอากาศดีๆเต็มที่เลย อืมอ่ะเอาสิ ฉันกับบิกิตนั้นเดินต่อไปแล้วก็ผ่านรูปปั้นเทพดาชัยชนะ ดีแล้วที่ไม่ดีอย่าอยากรู้เลยนะ <laughs> เดี๋ยวเธอเข้ามาอยู่ฝั่งนี้ได้จบเลยนะแม่ โอเคก็เป็นไงบ้างนะครับกับในเรื่องของเล่นใหม่นะครับผมของเล่นใหม่จริงด้วย โอเคก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับอย่าลืมกดติดตามผมหน่อยนะครับผมโอเค